สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 ครับ ตอนนี้วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Escape Room ครับ Escaperoom2 กักห้องเกมโหด 2 ครับ สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังที่มีภาคแรกมาแล้วนะครับ สิ่งที่ผมค่อนข้างช็อกก็คือ ไม่คิดว่า มันจะมีภาคต่อครับ เป็นภาคนี้นะครับ ซึ่งน้องผู้หญิง ที่ตอนภาคแรกเนี่ยเขาเป็นเด็กอยู่ใช่ไหม ตอนนี้เขาโตขึ้นมามากแล้วนะครับ เขามาภาค2นี้ด้วย แล้วก็เป็นตัวเรื่องของหนังด้วย ใครที่ไปดูภาคแรกมาแล้ว ถ้าจำได้ช่วยบอกทีนะว่าชอบหรือเปล่า สำหรับความรู้สึกหลังดูของผมกับหนังเรื่องนี้ครับ ผมรู้สึกว่า ผมชอบภาค2นะ ผมรู้สึกว่ามันคมขึ้น มันค่อนข้างจะมีความเฉี่ยวขึ้น แล้วก็เหมือนกับหลังจากที่เรียนรู้ถูกผิดหรือว่าแบบต้องการนำเสนอแบบ มันเหมือนคนที่แบบมีประสบการณ์แล้วอะก็เลยมีการพัฒนางานที่ดีขึ้นในภาคนี้นะ ความน่าสนใจหลายอย่างมันดีขึ้นมากๆเลยเมื่อเทียบกับภาคหนึ่ง ทั้งตัวแสดงนะ ตัวแสดงยังก็ถือว่าค่อนข้างจะโนเนมเหมือนเดิม แต่ว่าก็ไม่ขี้เหร่นะ ใช้ได้เลยทีเดียวแหละนะครับ ส่วน ความคมของบท จับต้องได้มากขึ้น แล้วก็ ไม่เกิดอาการเว่อร์ๆเหมือนตอนดูภาคหนึ่งนะครับ มันมีเหตุมีผลของมัน แถมในตอนจบของหนังมันทำให้ผมรู้สึกว่า อยากดูต่อ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีภาคต่อหรือเปล่านะ เพื่อนๆดูจนถึงตอนจบแล้วคิดว่า มันจะมีภาคต่อไหม ถ้าใครที่ดูมาแล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่ไปดูถามว่าช่วงนี้อยากหาหนังที่มันแล้วก็ดูแบบลุ้นระทึกตามไปกับตัวเรื่องได้เนี่ย หนังเรื่องนี้ก็แนะนำได้นะครับ Escape Room 2 นะ โอเค ขอบคุณสำหรับทุกท่านมากนะครับที่ติดตามคลิปนี้มาแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Song3672 ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ